อ่ะสวัสดีครับ พบกับคอร์ส สเกลแอด เฟซบุ๊ค เพิ่มยอดขายขยายธุรกิจ อ่า คือคอร์สนี้ผมจะแบ่งเป็นสอง part นะ คือคาบ lecture lecture ก็คือเรียนทฤษฎี ทฤษฎีเนี่ยจะมีไม่มากหรอก เออ แล้วก็จะเป็นเรียนภาคปฏิบัติ ปฏิบัตินี่จะมีเยอะ เพราะว่าเราจะทำแล้วก็ติดตามกันไปเรื่อยๆ ใครลง สเกลแอด ไว้ผมก็จะทำให้ดูแล้วก็มาอัปเดตเรื่อยๆ อืม แต่โดยรวมมันไม่มีอะไรหรอกนะ สเกลแอด นะ เออ ไม่รู้ลงมาจะเสียตังค์ฟรีหรือเปล่านะ แต่คลิปเนี้ยก็ให้กลุ่ม Divine กับ Immortal ดู เออ ไม่ได้ห่วงอะไรมากมายก็ Divine ก็ดูได้ บางคนโหสมัคร Divine มาหลายเดือนนับถือใจ อ่ะมาดูครับว่าอันที่หนึ่งทำไมเราต้อง สเกลแอด อันที่สอง สเกลแอด มีกี่แบบ แล้วก็วิธีการ สเกลแอด มีอะไรบ้างอ่ะ ทำไมต้อง scale scale ไปทำไม ก็สเกลเพื่อเพิ่มยอดขาย เออ เรา สเกลแอด เพื่อเพิ่มยอดขาย อ่ะ มาต่อ แบบแบบเมื่อกี้ เมื่อกี้มันลืมตั้งเวลา เรา สเกลแอด เพื่อเพิ่มยอดขาย สมมุติเรามี ad อยู่อันนึงแล้วมันขายดีอ่ะ เรา test ad วันละห้าสิบบาทแล้วกันอ่ะ แล้ว ad นั้นมันขายดี เราก็สเกลเพื่อที่จะแบบว่าขยายยอดขายให้จ่ายค่า ad แพงขึ้นเพื่อที่จะได้แบบว่าเข้าถึงคนมากขึ้น แต่ ad นั้นมันต้องขายดีอยู่แล้วนะ อ่ะ สเกลมีกี่แบบอะไรบ้างอ่ะ อันนี้ครับ สเกลอ่ะ มีผมแยกเป็นใหญ่ๆเป็นสี่แบบ เอ้ยสามแบบดิ เอ้ยสี่แบบก็ได้ อันแรกครับแบบ clone ad สร้างซ้ำ เออ ไอ้ clone ad สร้างซ้ำเนี่ยเป็นแบบที่ผมทำเมื่อก่อน คือ ad ไหนดีก็โคลนไปเรื่อยๆ ทำเมื่อปี สองพันยี่สิบ เออ แต่ในปี สองพันยี่สิบสาม ไม่แน่ใจว่ามันยังทำได้อยู่เปล่านะ คือที่ผมเคยโคลนมากสุดนะ ผมเคยโคลนมากสุดวันละสามสิบ แคมเปญละสามสิบกว่าบาท โคลนไปสิบแคมเปญ เออ มันก็ยังวิ่งดีทุกแคมเปญ เออ อันนั้นเป็นเมื่อก่อนนะ แต่เขาก็ก็ว่า ad อาจจะแข่งขันกันเอง อ่ะ และปัญหาก็คือสมมุติเราโคลนไปร้อยแคมเปญแล้วถ้าเกิด ad ad วันนั้นมันพังล่ะ เราต้องจ่ายเงินร้อยแคมเปญวันละแคมเปญละสามสิบบาทเลยเหรอ อันเนี้ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่ เออ อันที่สอง เพิ่มงบในแคมเปญอ่ะ สมมติเราจ่ายสามสิบบาท แล้ว ad นั้นมันติดขึ้นมา เราจ่ายไปสามร้อยอ่ะ ถูกไหม อันที่สองเนี่ยเพิ่มงบ สมมติเรา test ที่สามสิบห้าบาท แล้ว ad มันปังเราก็เพิ่มไปสามร้อย แต่ถ้าวันไหนมันไม่ปังแล้วเราเราที่เพิ่มไปสามร้อยมันเป็นการจ่ายโดยเปล่าประโยชน์ ถูกปะเออ มันจ่ายโดยเปล่าประโยชน์ อันที่สามเนี่ยผมทำแล้วรู้สึกว่าโอเคนะ คือการใช้กฎ Facebook ในการช่วย scale ad เออ คือเนี่ยเดี๋ยวจะพูดรายละเอียดในคลิปถัดไป สอนแบบแบบละเอียดยิบยิบเลย ผมเชื่อว่าหลายคนทำไม่เป็น เออ หลายคนทำเป็นอยู่แล้ว เออ ก็มึงเก่ง เออ แต่หลายคนน่ะ เอ๊ะ มันใช้กฎอะไรไง คือผมไม่รู้พื้นฐานของแต่ละคน คลิปหน้าผมจะสอนแบบละเอียดที่สุดเท่าที่จะละเอียดได้ เออ อยากให้เพิ่มเติมตรงไหนก็ถามได้ เออ แต่เนี่ยหัวใจคือการใช้ช่วยเพิ่มใช้กฎ ad ปังก็เพิ่มงบ เออ ad ไม่ปังก็ไม่ต้องเพิ่ม มันจะดีกว่า อ่ะ สมมติ มันดีกว่าอย่างไง สมมติเราเราไอ้ไอ้นี้ใช่ปะสามสิบบาทคูณสิบแคมเปญ แสดงว่าเราต้องจ่ายอย่างน้อยอ่ะแค่สิบแคมเปญนะ เราต้องจ่ายอย่างน้อยวันละสามร้อยถ้าวันนั้นมันเป็นวันหยุดยาวล่ะ เราต้องจ่ายสามร้อยโดยที่ขาดทุน ก็มีโอกาสขาดทุนถูกปะอันนี้เหมือนกัน อันนี้หนึ่งแคมเปญแก้งบเป็นสามร้อยวันหยุดยาวเราอาจจะขาดทุน แต่ถ้าเกิดมันขายดีล่ะ เราก็ต้องมาสเกลมือต้องมาดู ad อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่การใช้กฎเนี่ยเราจะแบบง่ายมากเลย เริ่มต้นด้วยค่าต่ำสุด เออ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟัง อีกอันนึงเนี่ย ผมเห็นมันมีคนยิง ad มาว่ะ ใช้ เอ ไอ ช่วย อันนี้ไม่เคยเห็นนะ ไม่เคยเห็นว่ามันเป็น เอ ไอ บ้าบอคอแตกอะไรอย่างไง เออ บางบางครั้งอะแม่ง คือใช้กฎกฎไม่ใช่ เอ ไอ บางครั้งอะมันจะใช้คำหลอกเราเว้ย ว่า A อง เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ย เอ ไอ คือมันต้องมีข้อมูล Data train เข้าไป เออ บางครั้งมันเป็นแค่โปรแกรม แล้วคนไปเคลมว่าเป็น เอ ไอ เออ โดนหลอกแดกตังค์ เออ อย่างกฎ Facebook อ่ะ มันไม่ได้ใช้ข้อมูลในอดีตมา train ให้มันเก่งขึ้น แล้วก็เป็นแค่โปรแกรม เป็นเงื่อนไข เหมือนเราเขียนโปรแกรมอะไรอย่างหนึ่ง เออ เอ ไอ อ่ะมันต้องมีข้อมูลในอดีตมาช่วย train อธิบายไม่ถูกว่ะ เออ แต่ส่วนมากเราจะโดนหลอกแดกตังค์ด้วยคำว่า เอ ไอ กัน เออ แต่ผมคิดว่าแค่กดก็พอ อ่ะ อันนี้วิธี scale ad แบบ Facebook วิธี scale ad แบบ Facebook นะ อันที่หนึ่งอ่ะ อันนี้เป็น roadmap นะ แคมเปญนะเราจะเริ่มต้นที่ สามสิบเก้า บาท เออ เดี๋ยวทำให้ดูในเวิร์กช็อปใน lab lab นี่ใส่กางเกงพละมาเรียนได้ ถ้าเลคเชอร์นี่ก็ต้องใส่กระโปรงทรงเอมาเรียน อ่ะ แล้วก็เพิ่มงบโดยกฎ เช่น ถ้ามีคนทักหนึ่งคน เพิ่มงบ xxx บาทเนี่ยเห็นปะทักหนึ่งคนเพิ่มงบ xx บาท มันก็จะเป็นการสเกลแต่ทักมาสองก็เพิ่มไปเรื่อยๆ เราสามารถเพิ่มได้ได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เออ ตามที่เราเขียนโปรแกรม เดี๋ยวจะมาสอนการใช้เงื่อนไขอะไรต่างๆ เออ บางคนไม่เคยเรียนมา คือสำหรับผมนะมันคือเรื่องง่ายชิบหายเลย เพราะกูจบโปรแกรมเมอร์มาถูกปะแต่บางคนเขาไม่ได้จบสายนี้มา มันอาจจะดูเรื่องยาก ผมพยายามจะ พูดให้ทุกคนเข้าใจได้เออ ถ้าบางคนมองว่าผมพูดช้าก็โอเค ก็ขออภัยด้วย ถ้าเกิดผมพูดเร็วในคลิปหน้าก็ก็บอกได้เออ ผมอาจจะแบบบางครั้งผมคิดว่าช้าแล้วมันอาจจะเร็วก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วเราก็เพิ่มไปเรื่อยๆเว้ย เพิ่มจนจนแก่ตายเออ และทุกวันน่ะก็จะรีงบใหม่ มาที่ สามสิบเก้า บาทเอออันนี้เป็นทฤษฎีก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะสอนเรื่องตัวปงตัวแปรอะไรต่างๆ เป็น programming เพิ่มเพิ่มเบื้องต้นเว้ย เฮ้ย ความจริงคอร์ส programming เนี่ยสิบครั้ง สิบครั้งครั้งละชั่วโมงนี่มัน สี่พัน มันมันแพงมากเลยนะเออ เดี๋ยวนี้เรามาสอนให้ฟรีแล้วเราก็ ติดตามไปเรื่อยๆเออ อันนี้ติดตามยอดขายเว้ย เอาจริงๆน่ะ เรื่อง scale ad น่ะ ผมทำมาตั้งแต่มีนาแล้วนะ เออ แต่ตอนนั้นมันมีปัญหาเว้ย เออ อันนี้พูดให้ฟังไม่ต้องท่านไม่ต้องซีเรียส ตอนแรกอะผมใช้ ตลอดอายุการใช้งานเนี่ยเห็นปะมันสเกลไปถึงตรงเนี้ย แล้วผมรีรีทุกวันนี่เห็นเห็นตรงนี้ปะ คือการ scale ad เนี่ยนะเห็นปะ รีรอบวันใหม่เนี่ย ท่านควรจะตั้งเป็นแบบรายวันดีสุด เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างไอ้อันนี้เนี่ยมันเป็นตลอดอายุการใช้งาน บางครั้งอะเรา run ไปนานๆถูกปะ งบตลอดอายุการใช้งานมันก็เพิ่มขึ้น อย่างตอนแรกอะงบตลอดอายุการใช้งาน มันอาจจะเป็นศูนย์บาทถูกปะ เรารีงบเป็น สามพัน ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก แต่ถ้าเกิดเรายิงไปสักสามเดือนอะ งบตลอดอายุการใช้งานมัน สี่พัน สี่พันห้า แล้วกันอะ สี่พันห้าร้อย งบมันใช้ไปแล้ว สี่พันห้าร้อย ตลอดอายุการใช้งาน แล้วเราไปปรับลด เงื่อนไขสเกลเราไปปรับลดงบจาก เจ็ดพัน เหลือ สามพัน มันเป็นไปไม่ได้ ถูกปะเพราะเนี่ยเห็นปะ budget too low ต่ำสุดคือ สี่พันสองร้อย อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดคุณจะ scale ad เนี่ยนะ คุณต้องทำแคมเปญให้เป็น รายวันจะดีสุด ถามว่าทำเป็น ทำเป็นรายตลอดอายุการใช้งานได้ไหมตอบได้ แต่มันจะ จะจะยุ่งยากแล้วคุณต้องจะแก้ไม่จบไม่สิ้นไงเออ เอาจริงๆอ่ะทำเป็นตลอดเป็นรายวันน่ะ แล้วคุณจะทำครั้งเดียวแล้วก็นอน นอนพอดรักกับแฟนไปเลย เออ มันเป็นอะไรที่แบบสุดยอด ขออภัยด้วยคำพูดอาจจะไม่สุดยอด เอ้ย <laughs> อาจจะแบบดูอันนั้นไปนิดตึงๆกำลังตึงเว้ย รอไปสองกระป๋อง ตึงเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเงินค่าคอร์สพวกมึงเนี่ยก็มาลงกระป๋อง มันสอนมันดีเว้ยถ้าเกิด ไม่งั้นมันแบบมันไม่มี feeling อ่ะโอ้เป็นขี้เมามาเลยนะ อ่าเห็นไหม อันเนี้ยก็เพิ่มปรับจาก ห้าพัน เหลือ สามพัน ก็ปรับไม่ได้ เพราะงบต่ำสุดมันคือ สี่พันเก้าร้อย อันนี้พูดให้ดู พูดให้ดูเฉยๆ แต่ภาคทฤษฎีอ่ะคุณทำตามแล้วคุณจะไม่เจอปัญหานี้ อ่าเนี่ยเห็นไหม มีการปรับเปลี่ยนหนึ่งแคมเปญไม่สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนได้เห็นปะมันจะไม่สามารถลดงบได้ถ้าเกิดคุณตั้งเป็นตลอดอายุการใช้งาน เนี่ยผมคัดสิ่งที่ดีให้สุดมาแล้ว ลองผิดลองถูกมาตั้งแต่มีนา เออ ตอนนี้พฤษภาจะมิถุนาแล้ว เออ เนี่ยเห็นไหมปรับลด ถ้าเกิดปรับได้อะมันก็จะเป็นประมาณเนี้ย เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้สเกลเพิ่มเว้ย ถ้ายอดขายดีเพิ่มตลอดอายุการใช้งาน ผมไม่แนะนำเป็นตลอดอายุการใช้งานด้วย อีกอย่างหนึ่งคือมันคำนวณยาก อย่างรายวันน่ะ เพิ่มจาก ห้าสิบ บาทเป็นร้อยบาท เออ ยัง ยังรู้ว่าวันละร้อยบาท แต่ตลอดอายุการใช้งานคุณต้องมาคำนวณ ห้าพัน กว่า มันเหลือกี่วันวะ ต้องเอา ห้าพัน กว่า มาหารวันที่เหลือ แม่งงงชิบเป่งเลย เออ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมสเกลตลอดอายุการใช้งานนะ แต่สเกลจริงๆนะ ตอนนี้ผมแก้เป็นรายวันแล้ว วิธีแก้คือโคลนแล้วก็ทำแบบใหม่ เออ เดี๋ยวจะสอนในภาคเวิร์กช็อป แต่ถ้าเกิดใครเป็นแล้วก็ลองไปทำเล่นดู อันนี้เห็นปะตลอดอายุการใช้งาน เก้าเก้าเก้า เนี่ย วันนี้จ่ายไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม บาท เนี่ย มี สิบเอ็ด แชท ปิดได้ สี่ ขายได้ หกพัน กว่า วันที่ ยี่สิบ มีนา อ่ะ วันที่ ยี่สิบสอง มีนา เห็นปะจ่ายแปะ สองร้อย เนี่ย อีวันเนี้ย แอดไม่ค่อยดีมาก แต่ก็ดี จ่าย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม วันเนี้ย จ่ายแม่ง สองร้อย แต่มันก็มีปัญหาอย่างหนึ่งนะ คือบางครั้งคนทักมาแล้วปิดไม่ได้ เดี๋ยวจะพูดในบทถัดไปคลิปนี้แหละ เออ ก็ได้ไปเป็นประมาณนี้ เออ แอดแบบไหนที่สเกลได้อะ อันที่หนึ่ง แอดที่ค่าแชทถูกอยู่แล้ว ถ้าเกิดแอดคุณยังแพงอ่ะ คุณไปทำค่าแอดให้ถูกก่อน เออ ไปทำค่าแอดให้ถูกก่อน อันที่สอง แอดที่ปิดดี เพราะผมทดลองสเกลนะ เราสามารถสเกลได้จากแอดที่มีการทักแชทเท่านั้น เดี๋ยวจะพูดให้ฟังในคลิปหน้า เงื่อนไขทักแชทเท่านั้น เนี่ย คือเงื่อนไขตรงนี้เนี่ย เงื่อนไขคือผลลัพธ์ ส่วนการซื้อหรือ conversion การซื้อยังหาไม่ ไม่เจอ มันไม่มีให้ เออ มันไม่มีให้ มันมีให้นะ แต่คุณต้องทำเป็นพิกเซล ทำเป็นแบบหน้าเว็บ ทำเป็น sale page ซึ่งการยิงแบบข้อความรู้สึกว่ามันไม่มีให้ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เออ ฉะนั้นน่ะ แอดที่จะ มันมีข้อจำกัดตรงที่เนี่ย อัตราการปิดสูง เพราะว่าถ้าเกิดผีเยอะก็ไม่แนะนำให้สเกล เออ แล้วก็แอดที่มีของตลอด เออ แอดไหนมีของตลอด ก็ควรจะสเกล แต่แอดไหนของแม่งชอบหมดอย่าไปสเกลเลย เออ เพราะว่าเราต้องแบบเสียเวลามาปิดอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นประมาณนี้ครับ อ่ะ เห็นปะ ขอเสียตังค์แม่งเรียนแป๊บเดียวไม่มีนอกเรื่อง อ่ะ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเรื่องตัวปงตัวแปรอะไรต่างๆ คลิปนี้เป็น introduction นะเนาะ อ่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ